อ่าสวัสดีครับก็พบกับรายการเรียวรีวิวนะครับที่ Dreamclinicth นะครับก็ คนไข้ก็เสริมหน้าอกมาประมาณสองสัปดาห์ไอ้สองเดือนแล้วสองเดือนแล้วเนาะก็มาจากที่แพร่เลยนะครับอ่าเป็นนักศึกษาด้วยแล้วก็เราก็เป็นนางแบบเสื้อผ้า
สองเดือน
ประมาณนั้นด้วยเนาะอ่าแนะนำตัวอะไรแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อการ์ตูนค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะอ่าปัจจุบันอ่าทำอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวค่ะ ถ่ายแบบเสื้อผ้าด้วยนิดหน่อย
อ่าครับก็ การต้องแต่งตัวถ่ายแบบอะไรเงี้ยก็ต้องหุ่นดีหน่อยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ เรา คิดว่าจะเสริมหน้าอกมาประมาณนานแค่ไหนแล้วนะครับ
คิดจะเสริมตั้งแต่อายุ สิบแปดแล้วค่ะ
อืมหลังจาก
อยากแต่งตัวสวย
เรียนจบเพราะว่าปกติก็แต่งชุดแบบเป็นแฟชั่นหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่งตัวลง ไอ จี อย่างเงี้ยเนาะไหนลองดูรูป ก่อนทำเนาะก็จะมีปัญหาว่าพอไม่มีหน้าอกหรือว่านมที่ห่างๆเนี่ยมันก็ดูแต่งตัวไม่สวยเนาะ ชุดที่ใส่เป็นแบบอะไรนะ เสื้อเกาะอกหรือว่าเสื้อตัวเล็กๆเสื้อแฟชั่นเนี่ย อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม ก็ปกติใส่เสื้อชุดเป็นเดรสอะไรประมาณนี้ถ้าคอมันลึกแล้วถ้า ต้องดันนมเยอะอะเนาะมันมันก็จะไม่เห็นเป็นเนินขึ้นมาชัดเจนเนาะ ก็ หลังจากนั้นเราก็เลยหาข้อมูลเรื่องเสริมหน้าอกเนาะอ่าเป็นยังไงมาเป็นเราได้มาเจอที่ Dreamclinicth ได้ครับ
ก็มีรุ่นพี่ค่ะเขาเคยมาทำคลินิกนี้แล้วก็ก็เคยลองถามว่าทำคลินิกไหนก็ลองจับจับดูในนมเขาพี่เขาก็แบบนิ่มเป็นธรรมชาติดีค่ะก็เลยรู้สึกเออสนใจคลินิกนี้ก็เลยลองมาหาข้อมูลดูก็หาข้อมูลใน Facebook ไอ จี YouTube ต่างๆค่ะก็มีอ่าคนรีวิวเยอะเลยค่ะก็เลยสนใจแล้วก็เข้ามาจองคิวอ่าทักมาปรึกษาแอดมินค่ะ
เห็นว่าเราดูว่าดูมาหลายคลินิกเหมือนกันแต่ว่า ถึงว่าชอบที่นี่เพราะว่าเหมือนทรงที่ที่มันแบบธรรมชาติกว่า
ค่ะ
เป็นยังไงเราดูทรงทรงแบบไหนเราดูรีวิวยังไงว่า ชอบทรงแบบนี้อ่ะ
อ่าก็คุณหมอก็แนะนำว่าให้ทำแบบไม่ใหญ่เกินไปพอดีตัว อ่ามันมันก็จะดูเป็นธรรมชาติกว่าแล้วก็ทรงที่ได้ก็คือค่อนข้างจะ slope ค่ะไม่แข็งไม่เป็นบล็อกประมาณ
อืมคือกลัวเรื่องของความไม่ธรรมชาติดูเป็นบล็อกหรือว่านมแข็ง ใช่ไหมก็เลยเลือกที่นี่แหละเพราะว่า เคยไปดูคนที่เขาทำมาหลายๆคนก็ดูรู้สึกว่ามีปัญหา
มากค่ะมีแข็งมีเป็นบล็อกอะไรบ้างรุ่นพี่ที่ไปทำที่อื่น
ก็เลยคิดว่าการนมแข็งหรือเป็นบล็อกเนี่ยมันมันดูไม่ธรรมชาติเราไม่อยากได้แบบนั้น
ค่ะ
แล้วก็ไซส์ก็ขอแบบพอดีตัวพอใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ก็ได้มาใส่สอง ร้อยสี่สิบห้า เนาะเป็น Motiva ทรงกลมรุ่นเดมินะครับ สองร้อยสี่สิบห้า cc นะครับก็เดิมมีปัญหาว่ากระดูกอกไก่กระดูกอกนูนอยู่ตรงกลางแล้วนมมันห่างออกจากกันนะมีเนื้อเดิมอยู่ประมาณสองร้อย cc นะครับสองข้างใกล้เคียงกันแต่ว่านมที่แบบพอเนื้อมันไม่เยอะพอเนี่ยนมมันออกห่างแล้วก็ไหลออกข้างด้วยก็เติมไซส์ไปอีกแค่สองร้อยประมาณสองร้อยสี่สิบห้าเนี่ยก็รู้สึกว่าพอดีแล้วตอนลองก็หมอก็ให้ทางเลือกสองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าอยากใส่สามร้อยแต่รู้สึกว่าถ้าสามร้อยอาจจะ ใหญ่เกินไป ก็เลยคิดว่าเอาแบบพอดีตัวเพราะว่าชุดแต่งตัวชุดสมัยใหม่เนี่ยมันแบบเสื้อตัวเล็กมันใส่ใหญ่ไปมันก็ดูดูโป๊ใช่ไหมครับดูดูแบบเป็นบล็อกดูไม่ธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีความกังวลด้วยการ์ตูนกังวลเรื่องความเจ็บด้วยเหรอ
ค่ะกังวลกลัวว่าจะเจ็บ
เจ็บแบบสิบล้อทับอะไรอย่างงี้นะ ตอนทำเป็นยังไงบ้างมา ตอนมาปรึกษาเสร็จแล้วก็นัดวันทำเนาะจองซิลิโคนแล้วก็พอวันทำจริงๆก็มาอยู่กรุงเทพประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
ใช่
อ่าหนึ่งสัปดาห์แล้วหลังจากเสร็จไปวันแรกนี่เป็นยังไงเจ็บมากอย่างที่เรากังวลหรือเปล่าแบบสิบล้อทับขยับไม่ได้หรือเปล่า
หลังจากทำไป ทั้งทั้งตอนทำหรือหลังทำไปคือไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยค่ะ
อืม
ใช่เพราะเหมือนจะหมอใช้เป็นเทคนิคใหม่ใช่ไหมเลือดออกไม่เยอะมันก็
ก็ส่องกล้องเนาะหยุดแล้วก็หยุดเลือดได้ดีเนาะมีสายเดนด้วยสักสองสามวัน
ส่องกล้อง ค่ะ ใส่สายเดนประมาณสองวันแล้วก็เอาถอดออกไม่มีความรู้สึกเจ็บมีแค่ความรู้สึกตึงๆชาๆเฉยๆค่ะ
ฮะ อ่าแค่ช่วงแรกเนาะ
แค่ช่วงแรกค่ะ
ไม่เจ็บแบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้
ได้ปกติค่ะ
เห็นบอกว่าไปเดินเล่น
ไปเดินตลาดตั้งแต่สองวันแรก
ไปเดิน ไปเดินตลาดได้จริงๆแล้วควรไม่ควรจะเดินเยอะควรจะจำกัดกิจกรรมเนาะในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยไม่ไม่ควรจะใช้แรงไปเดินอะไรไกลๆแต่อันนี้ไปเดินเยอะหน่อยก็ก็เลยเจ็บหน่อย
ค่ะนิด
เจ็บเล็กๆน้อยตอนที่เดินเยอะๆเนาะ
ใช่
งั้นก็ถ้าใครเสริมหน้าอกไปช่วงแรกควรจะพักฟื้นเนาะคือถึงแม้มันจะไม่เจ็บอะไม่ได้เจ็บแบบโหนอนติดเตียงขยับไม่ได้แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะไปใช้แรงกิจกรรมต้องยกต้องเดินอะไรเยอะๆควรจะพักฟื้นให้มันซิลิโคนมันติด กับที่ก่อนแล้วหลังสัก สองสาม สัปดาห์นี่ค่อยเดินเยอะๆได้นะครับ ก็หลังทำไปก็คือไม่เจ็บแล้วก็หนึ่งสัปดาห์มาตัดไหมแล้วก็ กลับได้อะเนาะกลับกลับต่างจังหวัดแล้วก็เริ่มจะ ใส่ชุดสวยแต่งตัวเข้าที่เนี่ยได้สักประมาณสองสัปดาห์หรือเปล่า
สองสัปดาห์ก็เริ่มถ่ายรูป
ถ่ายรูปอย่างนี้เนาะ
ได้แล้วค่ะ นี่สองสัปดาห์แรก
เป็น สองสัปดาห์แรกได้ใส่ชุดใส่เดี่ยวได้แล้วเนาะก็ไม่มีเขียวบวมช้ำแน่นอนที่นี่ หายเร็วช้ำน้อยเนาะแล้วก็นิ่มไวด้วยนะครับ เป็นยังไงนะครับแต่งตัวแล้วดีขึ้นยังไงบ้าง feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เออรู้สึกแต่งตัวสวยขึ้นถ่ายรูปขึ้นกล้องขึ้น
ก็ใส่ชุดแบบ ใส่เดี่ยวได้เนาะชุดเดรสได้นะครับ แหมดูก็สามารถแต่งตัวได้ตั้งแต่ช่วงแรกเนาะความนิ่มก็ไม่ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันยังมีความตึงอยู่ในคนที่เนื้อตึงเนี่ยมันก็จะจะจะนิ่มช้ากว่านิดนึงเนาะ มีความกังวลเรื่องเรื่องเรื่องนมนิ่มนี่แหละเนาะเรื่องเรื่องนมนมนมมันไม่ทำไมบางคนนมแข็งบางคนนมนิ่มไวอะไร
ค่ะ
ก็คือตอบก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยเนื้อมันยืดไม่เท่ากันมีความแข็งความยืดของเนื้อไม่เท่ากันบางคนก็ต้องใช้เวลาในการที่จะให้เนื้อยืด บางส่วนถ้าเทคนิคของ ที่จะทำให้นมมันไม่เกิดพังผืดเนี่ยมันมันก็สำคัญเนาะถ้าที่ Dreamclinicth เนี่ยมีเทคนิคที่จะลดการเกิดพังผืด ลดหยุดเลือดให้ดีนะลดการเสียเลือด ก็จะทำให้หายไวแล้วก็นิ่มไวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ละคนมันก็จะนิ่มไวไม่เท่ากันเนาะ โอเคสุดท้ายก็คือได้ทรงที่แต่งตัวสวยขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจมากขึ้นเนาะ อ่ะก็ feedback จากคนรอบข้างเขาก็เป็นยังไงบ้างนะครับ
ที่จริงคนรอบข้างดูไม่ค่อยออกว่าว่าทำมาเพราะว่าทำไซส์เพราะปกติคือ ใส่ฟองน้ำ เท่าใหญ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอทำเขาก็บอกว่าอู้ดูเป็นธรรมชาติมากแบบดูไม่ออกเลยว่าทำลงมาหรออะไรอย่างเงี้ยดูแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ
อ่าได้ทรงสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติเนาะ อ่ะสุดท้ายให้ฝากถึงผู้ชมที่แบบอยากจะเสริมหน้าอกเนี่ยเราควรจะเลือกควรจะดูควรจะเช็คยังไงบ้างนะครับ
ค่ะเอ่อที่สำคัญเลยควรจะเลือกแบบ เอ่อ เทคนิคเก่าคือมันแบบเจ็บนานเลือดออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยทำสามารถแบบเกิดพังผืดได้แบบ เยอะกว่าเทคนิคปัจจุบันเพราะตอนนี้เขาใช้เทคนิคส่องกล้องเนาะก็คือแบบเลือดออกน้อยเอ่อทำให้แบบไม่เป็นพังผืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เจ็บเลยตอนพักฟื้นหรือตอนทำอะไรเงี้ยก็อยากแนะนำให้เลือกเทคนิคใหม่ดีกว่าแล้วก็เลือกซิลิโคนที่แบบมีมาตรฐานคลินิกที่มีมาตรฐานค่ะ
ก็เลือกแพทย์เฉพาะทางด้วยอันนี้ก็
เลือกแพทย์เฉพาะ
สำคัญเนาะเลือกแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งก็อาจจะเช็คชื่อแพทย์ในเว็บไซต์แพทยสภาด้วยอย่าอย่าแค่ฟังไว้อย่างเดียวก็ต้องเอาชื่อแพทย์ไปเช็คด้วยแล้วก็ดูรีวิวด้วยว่าหมอทำสไตล์ไหนเพราะแต่ละคนทำสไตล์ไม่เหมือนกันบางคนเขาทำชอบเป็นเป็นแนวเนินสูงๆหรือว่าเป็นบล็อกเป็นขอบชัดๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบแบบนั้นเราก็มาดูที่ Dreamclinicth จะได้ทรงที่แบบสวยเป็นธรรมชาติขอบน้อยแล้วก็ดู slope ไม่ค่อยเกินตัวนะครับดูได้ทรงสวยๆอย่างคุณการ์ตูนอย่างนี้นะดูความเป็น ธรรมชาติแล้วก็พอดีตัวนะก็ใช้ชีวิตได้แบบ ปกติเลยเนาะอย่างรวดเร็วเนาะไม่มีไม่มีการแบบบวมช้ำนานนะครับ โอเคก็ได้เคสสวยๆได้หน้าอกที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับติดตามชมรายการ Real Review ที่ Dreamclinicth เรื่อยๆอย่างนี้ต่อไปนะครับมีคนไข้จริงๆแล้วก็มีรูปถ่ายจริงๆที่คนคนไข้มารีวิวเนาะเป็นบาร์ที่มันไม่ไม่ดันทรงมีวิดีโอที่เห็นแบบทรงชัดเจนนะครับจะได้รู้ว่าเคสที่นี่เป็นเคสที่ เป็นเคสที่ ได้หน้าอกที่สวยแล้วก็พอดีตัวจริงๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ